ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มา ทำคลิปแบบ ดูกันสดๆนะครับผม ไม่ต้องส่องกล้องส่องอะไรนะครับ นี่คือไอ้งั่งนะครับ เรียกว่าพญางั่งนะครับพญางั่ง ญานต่ำนะครับ พิมพ์นิยมนะครับผมพญางั่งญานต่ำนี่เป็นยุคต้นนะครับ นี่ครับดูสภาพเก่าๆนะครับผมนี่ ผ่านการใช้งานมาสามอายุคนแล้วนะครับ ดูสภาพด้านด้านหลังครับโดนสัมผัส นี่ครับของเก่าจริงๆนะครับ เจ้าของเดิมเป็นตำรวจตชดนะครับผม แล้วก็ได้ <coughs> แล้วก็ให้ให้เพื่อนไว้นะครับอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม นี่ครับสุดยอดครับองค์นี้ เรามาดูสภาพด้วยตาเปล่าเนี่ยตาเนื้อนะครับผมไม่ต้องส่องกล้องครับดูง่ายครับของแท้ ของแท้มันดูง่ายนะครับนี่ครับสภาพต่างๆคือ สวยงามนะครับ ดู มุมไหนก็ สวยนะครับผมด้านหน้าจะไม่โดนสัมผัสนะครับนี่เลิกใช้มาหลายปีนะครับเจ้าของเดิม เขาใส่ใส่กล่องนะครับใส่กล่องเก็บไว้นะครับผม วันนี้ผมมาทำคลิปโดย ไม่มีการส่องกล้องนะครับให้ดูกันแบบตาเนื้อๆนะครับผม นี่ครับความละเอียด ดูสภาพผิวกุนะครับผมผิวหิ่งๆนะครับนี่นะครับผิวหิ่งแบบธรรมชาตินะครับผม นี่ ดูดินนะครับดูฐาน ความสวยงามนะครับ <coughs> นี่ครับ ดินเก่าๆนะครับของแท้นะครับผม นี่ครับเม็ดดินเม็ดหินเม็ดทรายนะครับผมมีให้เห็นแบบชัดๆนะครับ พญางั่งญานต่ำนะครับพวกนี้เด่นทางด้าน เสน่ห์กรรมคุณนะครับหรือฉายาเขานะครับยืมหน้ามาเข้าฝันนะครับผมในวงการ นี่ครับจะไปเข้าฝันผู้หญิงที่เราชอบหรือ บางคนนะครับได้ไปเหมือน เมียจะชอบฝันเห็นผู้ชายเหมือนมานอนด้วยนะครับผมมาขอมีอะไรด้วยประมาณนี้นะครับ นี่พิมพ์นี้ครับนี่ตัวจริงครับตัวจริงเสียงจริงนะครับเก่าจริงๆนะครับผม ผมการันตีเลยครับตัวนี้เก่าจริงๆนะครับนี่ เพิ่งได้มาใหม่มันมาดนะครับผม นี่ครับเก่าแท้ๆนะครับผม <coughs> ตามสนามไม่มีนะครับสภาพอย่างนี้ผมบอกเลยครับนี่หาไม่เจอครับ นี่ พวกเดินสนามจะไม่จะไม่เห็นของแท้นะครับนี่อย่างนี้ต้องของตกทอดตาม คนโบราณคนที่ใช้จริงๆนะครับลูกหลานเขาหรือ เจ้าของเขาไม่ใช้แล้วนะครับนี่ครับมันต้องสภาพอย่างนี้ครับ งั่งแท้นะครับผมวันนี้ผมมาทำคลิปให้ชมนะครับผมส่วนตรงนี้ก็ <coughs> มีคนปิดไปเรียบร้อยนะครับผม วันนี้ก็ทางช่องขุนดากเครื่องราง Channel ก็ มาทำคลิปให้ชมนะครับคลิปเก็บไว้ดูนะครับผมเนี่ยเพื่อนๆท่านใดสนใจศึกษาเข้ามาดูได้ครับรายละเอียดต่างๆความเก่าแท้เป็นยังไงนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ